ไฟโกยโสธรค่ะ โอ้ย หนูเอาปีน มายโสก็ต้องเพลงนี่ละเนาะแม่นบ่ ยโสธรบังไฟโก เมืองแตงโมหวานอร่อย ละครควันงามบังเรียบร้อยพาคิดโก ที่โด่งดัง และคิดถึงพี่ร้อยครั้งสาวคำละกำจิต แล่งผลิตข้าวหอมมะลิน้องคิดถึงบ่มี เว้น ตกตอนเย็นเฮาไปไหว ถ้าพระนอนบนกาพี และส่วนน้องบางลำชี ไหว้พระธาตุกองเขาน้อย ยังจำได้ แม่นบ่ลืมใจพาเสื่อม โอ้ย ละนา คิดถึงคนยโสธรกับสิ่งที่นอนสิเป็นมากวงห่วงเขา บุญบังไฟมาจีบเราจากมาลงเขาบ่เป็นอันกินอันนอน สวนพญาแทนเอ่ยแต่ก่อนเป็นเคยกลางวันแสงแดดร้อนร้อน เรื่องเกิดที่ยโสธรภาคแดงตีตาคิดถึงทุกรานอนเดิน ใจเอ้ยพี่ชายทุกเมื่อคนเลือพี่ชายมีใหม่ใจเอ้ยพี่ชายทุกเมื่อคนเลือพี่ชายมีใหม่สัญญางานบุญบังไฟมาหักน้องเพียงคนเดียวบ่ได้เดียวสามีสิ่งใดจากมาไกลคิดถึงบ่แล้วนอนให้แล้วก็แม่นใส่หมอน คิดถึงคนยโสธรตาลงนอนยังเจออายุรู้ไหม ในชีวิตไม่ห่วงใคร นอกจากบิดามารดาแล้วยังมีพี่ น้อง พี่คิดถึงคนยโสธร จับซ่อนและสุดยังลุยสุดแกงไปเมินอีกลาจับซ่อนและสุดยังลุยสุดแกงไปเมินอีกลาเขาดังแล้วก็มันคิดมาคิดถึงคนยโสธรลมลมมาแทงแก้มของพี่ยามบังไฟเฮาแล่นดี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 เอ้ยดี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 อยู่นอนอยู่ห้องบังคับเห็นคนงามงานบุญบังไฟอะไรอาวรณ์อยู่หลายมือ อยู่หลายมือ
พี่น้องอยู่ทั้งรอบนอกเฝ้าเข้าสู่ภายในตอนนี้อุ้งอิงออกแล้ว
จ้า
ไม่ยังกะ
ออกตะกอนหมูพุ่นจ้า
เอาอีหลามาตะกอนมูป่ะนะ
แม่นบ่
เอา บุยมันเดี๋ยวก่อนมาศาสตร์ดิสนะ
แม่นบ่มาสา
เอาวันนี้หนึ่งวันหนึ่งเพลงเพลงอะไรเอาก่อนที่ทางคณะกรรมการจะเปิดงาน
ตอนนี้เช็คเสียงเช็ค sound ครับยังไงจะได้เวลาทำการแสดงเราฝากพี่น้องนะครับ วันที่สองนะครับ
อัน
ปล่อยเพลงพ่อโจ
เพลงหยังเนาะ
ครับ
อาจารย์สุทินวันนี้จะเล่นเพลงอะไรให้ลูกสาววันนี้
ฮักน้องได้สองเมานะครับ
น้ำตาจระเข้ก็ได้ค่ะ
เออ ชื่ออะไรวะวันนี้อาจารย์สุทินแพ้ไหม น้ำจ๋าจระเข้ จระเข้เดี๋ยวผมจานหน่อยดิ
คนละเพลงกันค่ะ
เอาอาจารย์สุทินวันนี้แพ้ลูกสาวไหมวันนี้เอา
ครับ
เอาพวังร่วมหัวกันร่วมหัวกันเอา
ครับผม
น้ำตาจระเข้ครับ
จระเข้ มันหลั่งน้ำตาเวลากินเหยื่อ เป็นธรรมชาติเหลือเชื่อร้องไห้ไปแล้วกินเหยื่อไป ขอให้ชื่อว่า นั่นคือลีลาแสนเสกเสียใจ ไม่ผิดกับเธอตรงไหน ในนาทีที่บอกลาฉัน ทำเป็นรำไห้พำบอกเสียดายจะยังรักอยู่ แต่เราไม่ใช่เนื้อคู่ช้ำหน้าดูที่ลาเลิกกัน แท้จริงเธอจากด้วยใจไปมีรักใหม่สัมพันธ์ แล้วมาแกล้งทำโศกสัน อะไรฉันเสียจริง จริงเอ่ย น้ำตา น้ำตาจระเข้ ร้องไห้แต่ใจยิ้มเพ ต้องไปกับลีลาเธอ ได้ดีมีใหม่ จำเป็นเสียใจด้วยห อ ถ้าจระเข้มาเจอ มันคงเรียกเธอคุณอา ใจฉันดังโดนเกี่ยวรักจางเกี่ยวเอาจนปน เธอยังแสงน้ำตาหล่น ทั้งที่ตอนนั้นเป็นฝ่ายลา ช่างหน้ามันใส อยากเอาเธอไปจำหน่ายจริงนะ ส่งโรงผลิตสินค้า ทำกระเป๋าหนังจระเข้
เออกระซ้ำนี่ล่ะ
จ้า
เอาไม่หยังคือจ่า One, two, three. บู
มาเลยค่ะที่
อ่ะแถมเพลงนี้ได้ไหม
จ้า
ฝากพี่น้องครับ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ วันที่สองวันที่สามวันที่สี่นะครับไลฟ์สดกลุ่มปิดครับสามมือสามร้อยสามสิบสามบาท บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมทักมาที่สาวน้อยเพจแฟนเพจครับสวัสดีครับ
คือหากินน้องอย่างเถอะเนาะ ได้ซ้ำแล้วซ้ำนั่นเนาะจ้า
แต่สำนันเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาฟังพลังหน่อยลองน้ำเพื่อนคณะพี่รอคณะกรรมการนะครับ อ่ะอาจารย์เขียนฝันไว้ข้างฝานะ
ฟังผ่านๆซื้อได้เพลง
ฟังว่ามันเป็นเพลงมันเป็นเพลงเพื่อชีวิตของอุ๋งอิงด้วยเพลงนี้แต่ก่อนสิมาหอดมือนี้นะครับ อาจารย์หยุมอ่ะ
เขียนติด